เปิดดวงชะตาราศีมีนนะครับรวมไปถึงผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนามีน ในเดือนมกราคม 2568 นี้ครับเบิกฤกษ์ต้นปีเลยนะครับเดือนแรกของปีนะครับ ชาวราศีมีนนะครับก็ ในปี 68 จริงๆแล้วเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงมากเลยนะครับสำหรับราศีมีนเนาะที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างที่ บอกให้ทราบไปก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยมันจะมี ความชัดเจนเนี่ยก็ช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนพฤษภาคมจะมีดาวย้าย3ดวงเลยนะครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแล้วก็เห็นแบบจับต้องได้เลยนะครับแต่ในส่วนของช่วงต้นปีเนี่ยนะ ในเดือนแรกเนี่ยนะครับเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงต่างยังไม่ได้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของภาพรวม นะก็ ยังต้อง ทำอะไรแบบคล้ายๆเดิมอยู่ ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับอาจจะต้องตกอยู่ในข้อจำกัดบางอย่างอิทธิพลบางอย่างนะครับหรือข้อกำหนดบางอย่าง นะที่ราศีมีนต้องปฏิบัติตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวอะไรก็ตามนะครับยังต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ เก่าๆเดิมๆอยู่นะครับเรื่องการงานเนี่ยจริงๆถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าดีนะครับการงาน มีในเรื่องของ การ สื่อสารการประสานงานการติดต่อการพูดจาพูดคุย นะกับเพื่อนร่วมงานนะกับคนหมู่มากเนี่ยอยู่ตลอดเวลาใครทำการค้าการขายนะครับก็ถือว่าโดดเด่น นะในช่วง20วันแรก ถือว่าใช้ได้โดดเด่นนะครับมีความสำเร็จ เข้ามางานเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารต่างๆมีความโดดเด่นนะครับราศีมีนสามารถทำได้อย่างดี มีไหวพริบมีปฏิภาณอย่างดีเยี่ยม นะเรื่องของการงาน นะฮะจะต้องมีการพลิกแพลงบ้างก็ตามเนื้องานไปพลิกแพลงอาจจะต้องมีซิกแซกอะไรบ้างนะครับตามเนื้องานไป ก็ว่ากันไปตามหน้างานก็แล้วกัน โดยทั่วไปแล้วไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าราศีมีนเนี่ยเมื่อราหูทับลัคนาแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องของความเขาเรียกว่าความซิกแซกพลิกแพลงไหวพริบปฏิภาณที่ดีเยี่ยมเลยนะครับอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์บ้างนิดหน่อย นะแต่ถ้าเกิดควบคุมอารมณ์ได้อย่างดีแล้วเนี่ยสามารถจะบริหารจัดการ เรื่องต่างๆได้ดีเลยนะครับ คราวนี้เรื่องงานเนี่ยจะเป็น จุดที่ต้องระวังในช่วงปลายเดือนนิดหนึ่งนะครับมันอาจจะมีเรื่องให้ต้องแก้ไขเยอะหน่อยนะครับงานเอกสารบางอย่างอาจจะมีผิดพลาดอาจจะมีการสื่อสารสื่อความที่ผิดพลาดไปนะครับข้อมูลบางอย่างอาจจะถูกบิดเบือนไปนะครับหรือเราเนี่ยแหละเป็นคนที่มีหน้าที่ต้องทำให้มันบิดเบือนต้องระวังนิดนึงนะครับอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงกับในเรื่องของข้อกฎหมายหรือคดีความอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง นะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับดาวพุธเนี่ยดาวเอกสารเนี่ยไปเจอราหูเนาะ ราหูนี่แปลว่าคดีความนะครับราหูเนี่ยไปเจอมฤตยูด้วยอันนี้เป็นดาวคดีความเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีความสุ่มเสี่ยงถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง นะครับถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องมีที่ปรึกษาต้องมีแบ็คที่ดีต้องบอกอย่างนี้นะ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้เนี่ย ก็ต้องมีแบ็คที่ดีนะครับราหูแปลว่าเส้นสายนะครับราหูทับลัคนาราศีอยู่แปลว่าเส้นสาย ของชาวราศีมีนก็ไม่ธรรมดานะครับเส้นใหญ่บิ๊กบึ้ม <laughs> เส้นก๋วยจั๊บเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่อ่ะเอาจริงนะครับเรื่องงานเนาะ ว่ากันไปตามเนื้อผ้าตามหน้างานเลย นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะสนับสนุนดี นะครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะมีปัญหาบางอย่าง มันจะมีอุปสรรคบางอย่างที่รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นแบบเฮ้ยเราเจอกระดูก หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปรากฏว่าไอ้กระดูกตรงนี้นะโอ้โหมันเป็นกระดูกที่จะ ให้ผลลัพธ์ที่ดีกับเราด้วยนะครับมันมีคุณอาจจะเจองานหรืออุปสรรคที่รู้สึกมันยากใช่ไหมต้องฝ่าฟัน แต่ปรากฏว่าต้องพอฝ่าฟันไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นโอกาสดีเหมือนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอ่ะมันจะเป็นโอกาสดีทำให้เราเนี่ยเจริญเติบโตก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งด้วย <laughs> เขาว่าเป็นแบบลาภจากความทุกข์นะมีความทุกข์มีอุปสรรคเข้ามาก่อนแล้วพอสามารถที่จะแก้ไขมันผ่านไปได้กลายกลับเป็นลาภผลที่ดีแก่ราศีมีนเลยนะครับเรื่องงานประมาณนี้ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับก็เจอบททดสอบบ้างบางอย่างแต่สามารถที่จะ ผ่านไปได้นะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องการเงินนะ เรื่องเงินเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยประมาณ20-25 วันแรกเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องเสียเงินนะ มันมีเรื่องใช้จ่ายมันมีเรื่องเสียเงิน แล้วก็เรื่องเงินที่เรารออยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินอะไรก็ตามเงินจากอาชีพเงินจากอะไรก็ตามที่เรารออยู่เนี่ย มันจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือบางทีก็อาจจะยังไม่ได้นะ แบบใครรอแบบลูกหนี้ใช้หนี้นะบอกเลยโอ้โหบางทีรอไปเถอะ เดือนมกราเนี่ยนู่นนะกว่าจะได้นะก็ปลายปลายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นต้นเดือนกลางเดือนเนี่ย รอร้องเพลงรอไปก่อน ปลายเดือนค่อยว่ากันหลังวันที่25ดาวการเงินอย่างดาวอังคารเนี่ย สถิตถอยหลังนะครับมาที่ราศีเมถุนเขาหลุดจากคุณภาพดาวที่เป็นนิจคือความเสื่อม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดาวมันไม่เสื่อมแสดงว่ามันมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะใครมีลูกหนี้นะอยากให้ใช้หนี้นะก็ไปทวงช่วงปลายปลายเดือน อาจจะยับยับไว้ก่อน <laughs> ช่วงกลางเดือนบอกปลายเดือนขอนะเรื่องนั้นเขาจะได้นึกถึงเรานะปลายเดือนเนี่ยลูกหนี้มีตังค์นะ ทวงได้ <laughs> นะครับการเงินของเราก็เหมือนกันการเงินของเราที่มันเคยรู้สึกว่ามันชำรุดอะรู้สึกว่ามันชำรุดมันทรุดโทรมมันถอยหลังเนี่ยนะครับมันจะดีขึ้นช่วงปลายเดือนนะครับยิ่งขยันก็จะยิ่ง ดีขึ้นช่วงปลายเดือนนะ แต่ช่วงต้นเดือนกับกลางเดือนเนี่ยบอกเลยขยันให้ตายอ่ะขยันเท่าไหร่มันก็ ผลตอบรับมันก็ไม่ค่อยจะดีอ่ะ แต่ในช่วงปลายเดือนหลังวันที่25เนี่ยเริ่มแต่วันที่26เนี่ยอันนี้ขยันแล้วดีขยันยิ่งขยันยิ่งได้เงิน นะ มันจังหวะดวงดาวเป็นแบบนี้นะดวงดาวเขาเคลื่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำงาน ประจำเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ยกเว้นงานประจำที่มีเป็นคอมมิชชั่นนะจะดีปลายเดือนคุณยิ่งขยันคุณยิ่งได้ค่าคอมเยอะ และใครที่ทำการค้าการขายอาชีพอิสระเนี่ย ช่วงปลายเดือนเนี่ยยิ่งคุณขยัน คุณยิ่งได้ตังค์เยอะ ขยันเนี่ยบางคนค้าขายเนี่ย อาทิตย์หนึ่งขายของสัก 4-5 วันใช่ไหมปลายเดือนเนี่ยคุณลองออกสัก7วันออกทุกวันนะ <laughs> ลองดูนะไม่แน่นะมันจะได้แบบ คุ้มอ่ะเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับบางคนอาจจะบอกว่าโหหนูเป็นแม่ค้าอาจารย์หนูออกทุกวันเลย7วัน ทุกวันเลยวันละรอบหรือเปล่าวันละรอบอ่ะคุณ หมอแม่แนะนำนะพ่อค้าแม่ค้านะปกติถ้าออกวันละรอบออกทุกวันเนี่ยคุณลองเพิ่มรอบ วันหนึ่งอาจจะมีขาย2รอบอาจจะมีขายรอบเช้าด้วยอย่างนี้ถ้าไม่เพิ่มรอบลองเพิ่มสาขา นะลงทุนเพิ่มสาขาเลย ก็คือขายตอนเย็นเหมือนกันแต่ขายคนละตลาดอย่างเงี้ยเพิ่มสาขาดูยอดมันจะเพิ่มขึ้นเลยนะ ยอดมันจะเพิ่มขึ้น นะเชื่อหมอแมนนะดาวแบบนี้นะ อะไรที่มันแย่มามันจะดีขึ้นอะไรที่ดีคุณคิดว่ามันดีอยู่แล้วเนี่ย พอดาวขยับดีขึ้นนะ มันจะดีขึ้นอีก เราใช้โอกาสตรงนี้จังหวะของดวงดาวตรงนี้เราเล่นกับดวงดาวหน่อยเมื่อเรารู้จังหวะของดวงดาวแล้วเนี่ยมันเป็นการง่ายที่ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจทำอะไร นะครับพ่อค้าแม่ค้านะนำไปใช้ได้ จังหวะการเงินจะดีขึ้นช่วงหลังวันที่26นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลงทุนเพิ่มจะอะไรเพิ่มในช่วงปลายเดือนเนี่ยสามารถทำได้เลยจะเพิ่มสินค้าลงทุนเพิ่มสินค้ามาอะไรเงี้ยได้เลยนะครับนะ นี่เป็นจังหวะการเงินที่ดีนะ แล้วก็ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะราศีมีนเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ในช่วง <laughs> ต้นเดือนช่วง20วันแรกแล้วกัน20วันแรกเนี่ยนะครับก็ยังพอไปได้นะ <laughs> ยังคุยกันรู้เรื่องอยู่นะยังเอื้อเฟื้อ ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีผลักดันกันดีนะครับ ดาวพุธเนี่ยสถิตในเรือนกัมมะนะครับโอ้โหช่วยงานกันดีมีไอเดียความคิดนู่นนี่นั่นวางแผนกันดี แต่พอหลังวันที่20เนี่ยปรากฏว่าพุธเนี่ยนะเข้าสู่เรือนลาภะแล้วเจอกับราหูเนี่ยคราวนี้นะความคิดเห็นไม่ตรงกันนะแต่ฟังก่อนนะ หลังวันที่20เนี่ยเรื่องคู่ครองคนรักเนี่ยโอ้โหความคิดเห็นไม่ตรงกันเลยนะสื่อสารกันไปคนละเรื่องคนละทางบางทีคิดไม่เหมือนกันไอเดียไม่เหมือนกันอุดมการณ์ต่างกันแต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยจากการพูดคุยคุณจะได้จุดที่มันลงตัวแล้วมันจะเป็นประโยชน์ เช่นเหมือนกับคุยกันถกกันเฮ้ยอันนั้นดีอันนั้นไม่ดี ถกกันถกเถียงกันสุดท้ายได้ข้อสรุปที่เป็นข้อสรุปที่ดีมากๆที่ตอนแรกคุณเองก็อาจจะยังนึกไม่ออก คู่ของคุณตอนแรกก็ยังนึกไม่ออกแต่จะได้ไอเดียเนี้ยหลังจากที่คุณมาถกเถียงกันนะครับคือเป็น ดาวเนี่ยเป็นคู่วิวาทกัน แต่เป็นวิวาทะลาภะ วิวาทะลาภะคือคุยกันแล้วมันได้ข้อสรุปที่ดีได้ ความก้าวหน้านึกออกปะเป็นลาภ เป็นลาภเป็นลาภะในลาภแก่กันดาวพุธจากโคจรเข้าสู่ราศีมังกรซึ่งเป็นราศีตำแหน่งโชคลาภของราศีมีน แต่ว่าด้วย ธรรมชาติของเขาดาวพุธกับราหูไม่ถูกกันก็ต้องเนี่ยพูดจากันแบบว่าชงเชงชงเชงพูดกันคิดไม่เหมือนกันพูดไม่เหมือนกัน นะต่างคนต่างมีไอเดียของกันและกันแต่สุดท้ายแล้วนำมารวมกันแล้วเฮง เพราะว่าดาวเป็นลาภะเห็นปะเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณทะเลาะกับแฟนสมมุตินะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะลงทุนร่วมหุ้นค้าขายกันผัวเมียไปค้าขายด้วยกันนะครับบางทีเนี่ยมันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะชงเชงยงเชงบางทีด่ากันบ้างอะไรบ้างนะแต่ขายดี <laughs> แต่ขายดีเป็นแบบนี้นะครับน่าจะอารมณ์นี้เลยนะครับคนที่แบบ ทำสเกลใหญ่ก็เหมือนกันบางทีเรื่องของหุ้นส่วนคู่สัญญาคุณจะความคิดเห็นจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคุณจะได้ข้อสรุปที่มันดีที่สุดเหมือนเป็นข้อสรุปตรงกลางแล้วก็จะได้แบบไอเดียหรือว่าได้อะไรที่มันแบบดีกว่าเดิมอีกอะดีกว่าที่เราคิดเองอะนะครับจะเป็นแบบนั้นนะครับก็ลองดูนะสำหรับคู่ครองคนรักก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับแต่ส่วนเรื่องความรักถ้าเป็นคนโสดเนี่ย เป็นคนโสดเนี่ย คุณจะเจอคนที่แบบเหมือนไม่ชอบกันเนี่ย เหมือน ลิ้นกับฟันเหมือนแบบจิกกัดกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ จิกกัดกันเหมือนไม่ชอบกันนะแต่สุดท้ายอาจจะชอบกันก็ได้ <laughs> สำหรับคนโสดนะ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับจะเจอคนที่แบบต่างกันน่ะไม่เหมือนกันเลยมีอะไรที่แตกต่างกันมากเลยนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะชอบกัน มันจะเป็นอารมณ์นี้นะ คุณพิจารณาดูนะครับแล้วช่วงปลายเดือนเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่แบบโอ้โหรู้สึกดีรู้สึกสุขงอมดาวศุกร์จะเป็นมหาอุดแล้วทับดวงชะตาด้วยนะครับเรื่องรักๆใคร่ๆจะชัดเจนเลยนะฮะช่วงปลายเดือนนะครับ เรื่องคู่ครองคนรักเนี่ยนะดาวคู่ครองเนี่ยโคจรมานะครับในช่วงปลายเดือนอาจจะเป็น โคจรมาเป็นวิวาทะใช่ไหมอาจจะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่มีอุดมคติที่ไม่เหมือนกันทัศนคติที่ไม่เหมือนกันที่ต่างกัน แต่ถ้าพูดคุยไปเรื่อยๆนะมันจะรู้สึกว่ามันได้อะไรมันจะเหมือนมีจุดลงตัว มันจะเกิด น่าจะเกิดความปิ๊งปังกันขึ้น <laughs> สำหรับคนโสดนะจะเป็นอย่างนั้นนะบางทีอาจจะได้ คุณอาจจะงงว่าเฮ้ย เราอาจจะเจอคนที่แบบไม่เหมือนกับเราเลยมีความแตกต่างมากแต่ว่ามาคบกันได้อะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยในเรื่องของสุขภาพนะ ราศีมีนเนี่ย ระวังเรื่องการเดินทางจะทำให้เจ็บป่วยนะครับการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้เดินทางไกลนะอาจจะทำให้เราแบบเจ็บป่วยได้บางที เดินทางไปเที่ยวหรือไปทำงานอาจจะอากาศเปลี่ยนนะหรือว่าเดินทางแล้วเกิดความอ่อนเพลียนะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะพยายามดูแลสุขภาพเดินทางก็ต้องเตรียมยาเตรียมอะไรไปหน่อยเนาะบางทีอากาศเปลี่ยนอากาศเย็นเกิดเป็นไข้ปวดหัวนะภูมิแพ้อะไรก็ว่าไปนะครับก็ระวังตรงจุดนี้หน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องโชคลาภ เรื่ <coughs> องโชคลาภเนี่ย ดาวโชคลาภในช่วง ต้นเดือนเนี่ยนะครับสถิตค่อนข้างดีนะครับในช่วงต้นเดือนงวดวันที่2เนี่ยราศีมีนพอมีลุ้นเลยนะครับพอที่จะได้ลุ้นเลยนะครับ ในช่วงกลางเดือนปรากฏว่า <laughs> เกณฑ์โชคลาภต่างๆ drop ลงนะครับเพราะนั้น เอาง่ายๆเลยว่าครึ่งเดือนแรกเกณฑ์โชคลาภจะดีกว่า ส่วนครึ่งเดือนหลังเกณฑ์โชคลาภจะ drop ลงสำหรับราศีมีน นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็อย่าลืมไปดูในคลิปที่หมอแมนทำแยกไว้เจาะทีละราศีเนาะไม่ว่าจะเป็นคลิปเลขเด่นดาวดี12ราศีนะครับหรือคลิปจัดอันดับ7ราศีมีโชคอะไรเงี้ยนะครับในงวดถัดไปคืองวดวันที่17คือวันนี้ที่หมอแมนอัดคลิปเนี่ยวันที่2แล้วนะครับแต่หวยยังไม่ออกนะครับก็เดี๋ยวไปเจออีกทีในงวดวันที่17มกราคมนะครับเอาละนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาราศีมีนในเดือนมกราคม2568ก็ขอให้ชาวราศีมีนโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ